สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ร้านช่างอาร์ม Racing Team นะครับก็วันนี้พา LED นะครับผม59ชัก5 4วาล์วมากลับใจแล้วคือทรงนี้เพื่อนๆเคยขอให้ผมทำเมื่อ3ปีก่อนผมก็ยินดีที่จะทำให้ก็คือเพื่อนๆบอกว่าอยากได้รถทรงแว้นของช่องพี่ Bell Ksr สักคันนะครับซึ่งเมนเนี้ยมันอยู่ในไหนแล้วไม่รู้มันนานแล้วนะผมก็จัดให้นะซึ่งเพื่อนๆก็รู้ว่าคนที่ติดตามผมรถผมทุกคันจะเป็นรถทรงเดิมหมดเลยนะก็คือทรงสูง หมดเลยเรียกว่าทรงลุงทรงปู่อะไรแล้วแต่อย่าเรียกแล้วกันนะครับถึงคราวนี้คันนี้ผมเลยทำให้ก็คือคันนี้หน้า2นิ้วหน้าตัดนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็โหลดเพิ่มครึ่งนิ้วส่วนหลังเนี่ยเป็น300มิลซึ่งความสูงโช้คเดิมของบาวานตัวนี้ประมาณ320 330นะครับซึ่งมันก็จะต่ำกว่า125เก่าวันนี้ผมก็อยากจะกลับใจแล้วเรื่องโช้คหน้าจะทำยังไงผมจะไม่ทำอะไรนะผมจะไว้เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะเอาจากครึ่งนิ้วที่เคยโหลดมากลับมาที่เดิมนะก็เท่ากับว่าหน้าผมอ่ะจะเป็นนิ้วครึ่งแล้วก็เรื่องยางนะครับยางหน้ายางหลังเนี่ยหน้า200หลัง200แต่หน้าเป็น200 IRC Wing นะครับหลังเป็น200 Maxing ซึ่งผมจะเอา200 Wing ออกแล้วก็จะเอา200 Maxing นะครับไปใส่ล้อหน้าแล้วล้อหลังจะใส่เป็น225นะแล้วก็โช้คหลังจะใส่ตัวใหม่นะก็คือตัวนี้ดูข้างเดียวไปก่อนนะครับ อ่ะนี่ เห็นสปริงไหม นะสปริงตัวนี้เป็นสปริงตัวแข่งทำสี powder coat นะ สนใจก็สั่งได้นะครับตัวนี้จะสูง320นี่ครับ220นี่อ่ะผมเทียบตรงนี้ดูนะ เทียบไอตัวปรับ สปริงนะให้มันเท่ากัน เพื่อจะเห็นว่า มันยาวกว่านะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูทรงกันแต่ว่าเวลาเปลี่ยนโช้คเนี่ยมันต้องถอดกันตก ถอด ถังน้ำมันขึ้นมานะครับถึงจะเปลี่ยนโช้คได้นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน ยางหน้าจะเป็น200 Maxing ยางหลัง225นะครับผมโอเคครับผมไปเจอกัน5กับ59ชัก5 4วาล์วกลับใจแล้วครับผม4วาล์วเดือน CBR 250ปาก38สนับสนุนรายการโดยเมลหัวเชื้อไซรัปเข้มข้นตาเมล สมุนไพรขมต้องผสมเมล มาครับเริ่มถอดล้อหลังแล้วสวัสดีครับช่าง <laughs> ไม่เจอนานเลยสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
ยังอยู่ที่เดิม ไม่ย้ายไปไหนแล้วครับ <laughs> นี่อยู่ที่เดิมอันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไอ้ยางเอาง่ายๆคือเอาล้อหลังอะใส่ล้อหน้าแล้วก็ไอ้ล้อหน้าเนี่ย ไม่เอาแล้วนะครับมันเป็นเบอร์200ก็จริงนั่นแหละแต่มันแก้มเตี้ยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
มันแก้มเตี้ยกว่านะครับก็คือยางในก็มันก็ไซส์เดียวกันแม่ยางในก็คือ50เหมือนกัน ใช่ไหมถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ยางในมันก็ใช้เบอร์50เหมือนกัน50ทับอะไรทับ90อะไรก็ว่าไป50 90นะซึ่งผมจะใช้เนี่ยอันเนี้ยล้อหลังนะครับยางใหม่ตัวนี้เป็น225แต่ตัวนี้เป็น60/100นะครับนี่ 60/100ก็ลายมันก็คล้ายๆกับล้อตัวนี้แหละคล้ายกับไอตัวที่เขาเรียกว่าอะไร Maxing
แม็กซิ่ง
ประมาณนะครับคล้ายๆกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเติมน็อตพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวปลายแฮนด์ ไอเนี้ยบูชดุมสเตอร์เวฟ100สำหรับ125นะครับถ้าเป็นบูชดุมสเตอร์ของ125เนี่ยคือมันจะหนาน้อยกว่านะครับเรียกง่ายคือมันหนาน้อยกว่าซึ่งผมใส่ดุมสเตอร์เวฟ100เก่าอยู่นะครับและนี่อันนี้คือเติมน้ำมันเครื่อง แล้วก็ปิด mark 2ตัว เนี่ยผมใส่ของเดิมอยู่นะผมว่ามันเบาไปอันนี้ไม่ใช่ของนคมล้อหน้าเสร็จไปครับ มันมุดไปไหมครับพี่อามไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันก็ไม่เยอะ
มันมุดมันถือว่ามันมุดเยอะไหมครับ
ไม่เยอะก็ไม่เยอะนิดนึง
ตรงนี้ไอเนี้ยแกนเป็นแกนตัดนิ้วครึ่งแต่ผมว่าไม่ได้โหลดแล้วนะเพราะว่าเอากลับไปแล้วเดี๋ยวเราต้องขี่ดูทรงก่อนนะครับเพราะว่า ยางหน้าใหญ่ขึ้นแล้วยางหลังเดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นเบอร์หนึ่งส่วนโช้คหลังก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ว่าไอ สวิงอาร์มเนี่ย มันเป็น ปาวานนั่นแหละครับแต่มันย่นนิ้วหนึ่งอยู่นะตอนนี้ถ้าผมใส่ไปก็คือว่าล้อมันจะเข้าในเยอะนะแต่ว่าถ้าปล่อยให้โซ่มันยานเมื่อไหร่ มันจะกลับหลังถอยหลังไปจริงๆถ้าเราต่อโซ่สักข้อหนึ่งอ่ะหรือว่าคือข้อหนึ่งอ่ะมันก็จะกลับมาทรงเดิมประมาณเนี่ยแบบบางคนถามผมว่าใช้กล่องอะไรแบบเนี้ยผมมันเปลี่ยนชุดไฟของเบาไวลิ่งแล้วนะครับใช้เป็น KYZT41 นะครับ KYZT41 นี่รหัสอะไรแล้วครับช่าง ปาวาน2010 14ใช่ปาวานใช้ปาวาน2014นะครับกล่อง S5 ผมชุดไฟเรียบร้อยไปแล้วครับ ใครไม่รู้มันถอดเล่นถอดเล่นจนฟินมันล้มแล้วครับแล้วก็อันนี้เป็นปลั๊กเช็คโค้ดครับเปลี่ยนบูทดุมสเตอร์พยายามหยิบบูทนะคมให้ดูหน่อยครับ นี่ บูทดุมสเตอร์นะคมนะเพราะว่าเราใส่ดุมสเตอร์เวฟ100นะมันก็ต้องใส่บูทของเวฟ100นะถ้าเราไปใส่บูท125จะเป็นยังไงครับพี่ยาม
มันจะมีช่องว่างอยู่มันสั้น
ล้ อไม่ตรงต้องลองแหวนคืออย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันต้องลงแหวน
ต้องลองแหวน โอเคครับ นี่บูทดุมสเตอร์นะคมครับ ก็คนบางคนถามว่าพอไปเปลี่ยนยางใหญ่แล้วสเตอร์มันต้องขึ้นไหมจริงๆสเตอร์ก็ต้องขึ้นครับเนี่ยใส่14 30รอบหมื่นเท่าไหร่จ้ะ 10,500ไหม 11,500รอบ 10,500นะครับแต่ว่าเรา ค่อยเปลี่ยนดีกว่ามันยังใช้ได้นะครับเราไม่ได้เอาไป test G หรือออกทริปอะไรกันนะ เรียบร้อยครับผม ยางติด arm คราวนี้ต้องทำไงครับก็ต้องต่อโซ่ครับข้อหนึ่งเนี่ยเหมือนที่บอกไงว่ามันเป็น arm บาวันนะครับย่นนิ้วหนึ่งพอมันย่นนิ้วหนึ่งมันเลยเป็นอย่างนี้แล้วจริงๆระดับเดิมมันต้องอยู่ประมาณตรงเนี้ยมาตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย
ไซรัปเข้มข้นตรามิว ผสมน้ำสมุนไพรก็ดื่มง่าย จะใส่โซดาก็ดื่มดี ราคาเพียงขวดละ 49 บาท หาซื้อได้แล้ววันนี้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือจะติดต่อสอบถามได้ที่เพจหวานขึ้นตา หรือ add ไลน์ @MilTS สมุนไพรขมต้องผสมมิว
ระหว่างนี้ตอนนี้นะก็กำลังจะเปลี่ยนเป็นโช้คแล้วเป็นโช้ค320นะครับ เนี่ยเราต้องเติมพลังด้วยนี่ครับมิลไซรัป นี่ครับ มิลไซรัปมีรสน้ำตาลสด นะครับผมรสใบเตยนะครับรสคาราเมลนะครับรสนี้รสโรมิโอนะครับที่เขาเรียกกันว่าฝาแดงนะครับว่ารสลิ้นจี่นะครับ วันนี้ test อะไรดีวันนี้ก็ คาราเมลเลยนะครับนี่ ตัวนี้นะเพื่อนๆสามารถสั่งกันได้เลยนะครับ add ไลน์ไปที่ @milth นะครับผมหรือว่าเข้าที่ Facebook นะครับบริษัทหวานขึ้นตานะครับขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับมาดูรสคาราเมลครับ มาครับ เอาไปผสมน้ำเปล่านะครับหรือผสมโซดากินก็ได้นะครับสมุนไพรขมนะครับต้อง ไซรัปมิลนะครับน้ำหวานนั่นแหละ นี่ครับมาชิมกัน โอ้โห คาราเมลครับชัดเลยนี่เพื่อนๆดู นี่ครับ คาราเมลนะครับ ขวดละ49 บาทนะครับสมุนไพรขมนะครับต้องไซรัปมิลครับผมไปตามรถกันต่อครับใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโช้ค320นะครับตัวนี้ก็เป็นแก๊สซี่เหมือนกันนะแต่ว่าผมเปลี่ยนสปริงตัวนี้เป็นสปริงแข่งนะครับ เพื่อจะสังเกตง่ายๆคือสปริงมันจะระดับเดียวกันหมดเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติมาถี่แล้วก็มาห่างอันนี้คือสปริงตัวที่ใช้งานหลังถนนนะครับ พี่แอมเคยเปลี่ยนสปริงด้วยมือเปล่าไหมครับ
เคย
ยากไหมครับ
มันก็ไม่ยาก
มันก็ไม่ยากนะเป็นไงล่ะครับ
มันเป็นบางตัว
เป็นบางตัว โอเคนะครับ320ตอนนี้ก็ต่อโซ่แล้วเรียบร้อยเมื่อกี้กี่ข้อครับพี่แอม ข้อเดียว
สองข้อ
เอา2ข้อเลย นี่ตรงนี้ก็ระยะนี้มันจะห่างแล้วนะครับ เนี่ยข้อเสียของรถปาวานนะเวลาถอดต้องถอดถังน้ำมันนี่อะไรมาเปลี่ยน เนี่ยเป็นชุดไฟไหมชุดไฟของบ่าวไวลิ่งครับ อุดจานไฟครับผมของนคม ลายกึ่งเรียบครับ ไหนพี่แอมสอน O-ring ยังอ่ะใส่ O-ring ยังอ่ะ
ใส่แล้วครับ
โ O-ring ใส่แล้ว <laughs> โอเคนะของมือของเดิมไอ้นี่ใส่ตอนที่อยู่กับช่างรูนนะครับเพราะว่าแกถอดบ่อย ถอดจนมันเสียผมเลยเอาของเดิมใส่ให้ชัดเจนครับ เหลือไปแฮนกับอุดน้ำมันเครื่อง โอเคครับ remap รอบเดินเบาให้รอบแรกเท่าไหร่นะต้า2,500ใช่ไหมจาก2,500ตอนนี้ลดเหลือ2,200นะครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่ไฟแฮนด์อันใหม่ นะครับ อุดน้ำมันเครื่องอันใหม่ฮะ2,000จาก2,500เหลือ2,000นี่ครับ มาจานไฟอันใหม่คู่ แล้วก็นี้เรือนครับเรือน38เป็น CBR 300นะครับ CBR 250เหลือ CRF 250M นะตัวที่เป็น motard นะจะเป็น38หมดเลย ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ไม่ชนแล้วนะ ครับประมาณนี้มาฟังกัน เนี่ยต่ำกว่าเดิมแล้ว โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ สนับสนุนรายการโดยเมล หัวเชื้อไซรัปเข้มข้นตาเมล มีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศหรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ทุกแพลตฟอร์ม และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเพียงพิมพ์คำว่าเมล